สวัสดีครับ สวัสดีครับเพจ กุ้งพูนผลโปรโมชั่น วันนี้จะพาชมบรรยากาศไอ ในบ้านนะครับ ไอบ้านหนองกรุง ตำบลหนองปลาหมออำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ว่า เป็นยังไงครับบรรยากาศรอบดึกนะ รอบดึก พาขี่ชมบรรยากาศนะครับผมในเพจ กุ้งพูนผลโปรโมชั่น และก็ YouTube กุ้งพูนผลโปรโมชั่นในรายการครับก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เปิดเปิดบรรยากาศ ดึกๆนะครับ ตอนนี้ ประมาณสี่ทุ่ม เกือบห้าทุ่ม แล้วนะครับ ไฟไหลทางนะครับ ตอนนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์นะครับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ดูนะครับเออผมออกไปนาไปนอนนา นอนนาเพื่อ บรรยากาศบ้านเรานะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ดึก เกียบเที่ยงคืนแล้วนะครับ อันนี้บ้าน บ้าน ขายไปแล้วครับสองล้านห้าหลังนี้ ออกจากหมู่บ้านนะครับ เมื่อกี้เราขี่จากกลางหมู่บ้านมานะครับ ก็จะมาก็ครับ มืดไปแล้ว อ๋อขอบคุณครับ เราจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามและ รับชม ในเพจกุ้งผลโปรโมชั่นนะครับ สวัสดีครับ